พี่ใหญ่ตายแล้ว อ้าวไม่ตายเหรอ ฮะอืมแม่นึกว่าตายแล้วไม่ตายเหรอ หืม เอ๊ยยังไม่ตาย อ่าแม่ว่าผมตายผมยังไม่ตาย แม่ครับผมยังไม่ตายครับ ยังมีชีวิตอยู่ครับ เออ ยังไม่ตายครับอืม ยังไม่ตายครับ อืม อ้าวออกสีนวลออกมาอีกแล้ว สีนวลก็ยังไม่ตายค่ะ สีนวลออกมาอีกแล้วค่ะ สีนวลเอ้ย ไปไหนลูก หืม สีนวล สีนวล อืมอยู่กับพี่ใหญ่อะอยู่กับพี่ใหญ่อยู่กับพี่ใหญ่ อยู่กับพี่ใหญ่อยู่กับพี่ใหญ่อยู่กับพี่ใหญ่ อืม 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 อยู่กับพี่ใหญ่ วันหนึ่งไม่รู้กี่สิบบาท